ไปไหนอะ
ไปแลมันปะ มันสไลด์ปุ๊บแล้วมึงก็แทงมันเลยใช่ปะ
ไม่มันทำดาร์คีแบบหายอันนึงอะแบบว่ามันหลุด
คือมันจะปิดสไลด์ปิดตัวชู เนี่ยเจอละ อุ้ยกวักไม้ละกวัก
ยาวเขาไปเสียใจทำไม
มันไม่มี
ฮัลโหลครับ
ครับพี่เกต
ไอ SMD คนไหนอะที่มันไปสไลด์หน้าบ้านอะ
ผมไม่รู้นะครับพี่เกตผมเพิ่งมาเมื่อกี้เลยพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
ไออาเกนอะรู้ปะ
ครับพี่ผมเพิ่งมือมาพี่
ตามให้ตามเพื่อนหน่อย
ไอ้บาสตามดิ
อันนี้ตามให้ตามข้างนอกเลยใช่ไหมครับพี่เกต
ไม่ครับเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เหรอบอสใช่ปะ
ใช่ครับใช่
เออ
มันแต่งตัวไงอะบอส
ไม่รู้
เดี๋ยวผมเข้าวอลให้พี่เกต
ขับไอเนี้ยขับเซนโตโน่อะ
อันนี้ยังเจ็ดเรียกเข็มไม่ได้คุยเหลือยังเจ็ด วันนี้ไม่เจอนานนี่คือหมวกขาวนี่หลุดไปหมดแล้วใช่ไหม
หมวกขาว
ไปเวร
หมวกขาวกลัวไปซักครับ
ไปเวยังเก็ตอะไรไป
ทำไมรถมันบุบอ่ะนะ
เรามันยังไม่ทำเรายังไม่ทำ
ผมไม่รู้ใครพี่เกตเดี๋ยวผมดักแชทให้นะครับแป๊บหนึงนะครับพี่
ได้ครับ
วิ่งมาเซอย่างเท่อะ
เขาทำเท่ากับเดินสตอรี่เราทำเท่ากับเรือนเราฟ้องสภาเท่ากับอดทนไปอีกหน่อยเขาฟ้องสภาเท่ากับได้เลยครับนายเบาเบาแชท
32อย่างไรพี่เกต
คือไก่ภูมิ
เรียบร้อย ก่อน
มอสมันอยู่ดีมันคือมึงรออยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เออเสร็จปุ๊บมันก็สไลด์มึงเหรอสไลด์เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ แต่ดาร์คีได้เลย
นานแล้ววะ
มันนานเกินนะ
อ้าวสวัสดีครับพี่เกตพี่ชายสวัสดีครับพี่
เอามาถึงต่อยเลยเหรอ
ไม่โทษครับพี่สวัสดีครับ
ต่อยทำเหี้ยอะไร
ตั้งใจหรือตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจครับพี่ไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ตั้งใจอะไรมึงจะต่อยทำเหี้ยอะไร ฮะ มึงมาถึงมึงมาเปิดเลยเหรอมา
ไม่ได้เปิดครับพี่
ไม่เปิดอะไร แล้วคนไหนสไลด์ครับหน้าบ้าน
คนไหนสไลด์ครับพี่
ขับไอเนี้ยขับเซนโตโน่อะ
ขับเฟนโตโน่อะ
แล้วก็ซูเปอร์ เซนโตโน่สีขาวอะ
รอลื่น
หัวบ๊อบอ่ะพี่หัวบ๊อบสีขาว
อันนี้ยืนนึกอยู่เหรอหรือว่าทำอะไรอยู่
อะไรครับพี่
อันนี้ยืนนึกอยู่เหรอว่าใคร
เดี๋ยวตามให้ครับพี่จะตามให้ครับ
ไม่ก็อยากตีปืนก่อน ดีดีเลยเนาะ มีสองแก้ว
คนไหนสไลด์ครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหม อ้าวเบาอีก
ผมครับผม
พี่เข้าใจเก็ตนะแต่ให้โอกาสเด็กมันหน่อยน้องมันเด็กๆมันกำลังรันเก็ตเข้าใจพี่นะ
คืออยากเข้าใช่ไหม
ครับป่ะผมนะครับไม่ได้ยิน
อ่ะ
สภาเขาบอกว่าถ้าสมมุติถ้าใครได้บ้านก่อนก็คือคนนั้นเขาก็งัด
ถามว่าอยากได้บ้านเหรอครับ อยากเข้าเหรอ
ก็ผมมาก่อนครับ
ก็ผมถามว่าอยากเข้าเหรอ
อยากเข้าครับ
ใช่ครับ
แล้วเราคุยกันยังหลุยเรื่องบ้าน
ไม่ก็คือ
คุยดีๆไม่รู้เรื่อง
นี่ไม่ใช่พี่เกตนี่เดี๋ยวผมจะพูดให้พี่ฟังนะคือ พวกผมอ่ะไปยืนกันก่อนใช่ไหมแล้วก็มีคนในแก๊งพี่อ่ะ มาสไลด์ก่อนเข้าใจปุ๊บแล้วพอพวกผมไปอ่ะ
ก็เลยสไลด์คืน
ใช่ครับ
ก็พร้อมแล้วว่างานกับสิ่งที่ทำ
ไม่พี่แต่พี่ฟังนะคือเรื่องเนี้ยผมคุยกับพี่ต้านะครับมันบอกมันไม่สามารถซื้อเรื่องได้
ก็เลยเอาตรงนี้มากวนตีน
ผมไม่ได้กวนตีนพี่แต่พวกพี่ทำผมก่อนไง
ผมถามหน่อยว่าถ้าซื้อเรื่องได้คุณจะทำไหม
ไม่ทำครับ
แต่นี่คือซื้อเรื่องไม่ได้แต่ก็เลยจะทำ
ไม่เดี๋ยวพี่เต้นรอเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวพี่เต้นรอไปคุยกับสภาเลยก็ได้ครับ รอพี่ต้าเข้ามา
คุยสภาเหรอ
ใช่ครับใช่
คุยทำไมอะครับ ทำไมอะทำไมต้องคุยสภา อะ
อะไรนะครับพี่อะไรนะครับ
ขอดีๆก็ได้ไม่ใช่เหรอหลุยก็ขอพี่ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่ขอกันนะครับ
ขอพี่ก็ไม่ให้ไงพี่
ก็ขอแล้วไม่ใช่เหรอแล้วพี่บอกว่าไง
พี่ก็ต้องเข้าใจว่าผมด้วยนะพี่
คือกูบอกไม่ให้เหรอหลุยกูพูดเหรอว่าไม่ให้ กูบอกรอก่อนได้ไหมเดี๋ยวคิดใกล้หมดแล้ว
ไม่ ผมไปขอมาแล้ว
ก็คือมึงก็จะ
มีคนบอกว่าไม่ให้
ถูกต้องไหม
ไม่ใช่ครับพี่เกตคือผมจะพูดอย่างเงี้ยแป๊บนึงเลยคือพอผมไปยืนใช่ไหม พวกน้องๆพี่ก็แทงเลยอ่ะ
หนอยืนเฉยๆนะ
ใช่ครับ
ไอ้บอส คือเขาเอามึงยืนเฉยๆแล้ว
ใช่แล้วผมงัดแล้วเขาก็สไลด์แล้วดักคีมันหายแค่นี้
อ้าว
ก็เลยแทงเลย
พวกผมก็ต้องทำมาหากินพี่ผมพี่คุมพวกผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันอ่ะ
เรามึงฟาร์มงานข่าวงานเด่นไม่มีหรอ
บ้านอื่นก็ปล่อยไม่ใช่หรอไม่ใช่บ้านเดี่ยวก็ปล่อยนี่
ไม่พี่ครับ
กิจกรรมกูก็ปล่อย
ที่ผมหายไปอ่ะ
ไม่ปกติผมไม่ค่อย
มึงจะเอาคืนไหมล่ะครับ
ผมไม่เคยฟาร์ม
เอาคืนปะ
แค่งานดำ
อยากได้เลยคีคืนไหม ก็คือพร้อมแล้วถูกต้องไหม
บ้านเล็กก็ปล่อยไปแล้ว
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมแล้วมึงทำแบบนี้ทำไมไม่รู้จุดยืนหรอ
ตัวพี่ผมไม่ไหวแล้วครับพี่ตอนนี้
ไม่ไหว
ไม่พร้อมจริงๆครับ
ไม่พร้อมแล้วแต่สิ่งที่ทำคือมันถูกต้องหรอ ก็มึงจะทำมาหากินมึงก็เลยมาแย่งกูเนี่ยหรอ
แย่งอะไรครับพี่มันเป็นกิจกรรมที่เขาเอาเข้ามา
กิจกรรมมันก็กิจกรรม
มันก็คนเล่นได้ทุกคนอ่ะ
ก็กูไม่ให้ไงครับ
มันมีกฎตรงไหนเขียนว่าพี่ไม่ให้
กฎตรงไหนครับแล้วมีกฎตรงไหนครับว่ากูจะไม่สามารถได้นี่มึงได้อ่ะกระทืบมึงได้เพราะมึงสไลด์กูเนี่ย มีปะ
ไม่พี่ครับแล้วมันมีกฎที่ไม่สไลด์หรอ
แล้วคือมึงติดมือเหรอไอ้สัตว์นี่
ก็ใช่ไงกฎไม่สไลด์หรอนี่ไงมึงก็เอาดิอ่ะไม่สไลด์เอาหนีทำเหี้ยอะไร
ไม่หนีครับพี่
เอาแม่งดีแล้วเมื่อกี้แม่งต่อยด้วยหนึ่งหมัดอ่ะ มึงได้ถ่ายรูปไว้ด้วยใช่ปะ
บ้า
อ่ะ
ขอโทษนะครับพี่
คิดเยอะ
เย็นครับพี่ พี่ใจเย็นครับ
เอาแม่งดิ
ต้องลองมาชีแล้วพี่ต้องลองมาชีต้องมา
เออ
ขามผมขับคิดเยอะ
เออมาดิ ครับ
ถ้ามึงอยากได้โค้ชคีมึงมาล้วงในกระเป๋ากูนี่มา
อยากได้เหรอมึงเสียมึงเสียเลสคีเหรอ
เล่น
คือมึง
ดีๆก็ได้ครับพี่
มึงไม่รู้จุดยืนเหรอ กับสิ่งที่มึงทำอ่ะ
ไอ้โกนี่เสียทั้งเลชีโกชีแล้วเนี่ย
นะมึงไม่รู้จุดยืนจริงๆเหรอกับสิ่งที่มึงทำอ่ะ
มึงแล้วไงมึงฟังปะล่ะเออเขาบอกมึงดีๆแล้วไง ไม่ใช่ว่าเขาไม่พูดนะ
อยากได้มากเลยมึงต้องทำแบบนี้เหรอ
แถวนี้
ใช่แล้วมันเรียกว่าปากเล็กแบบไม่พอใจเลยมัน
โปรไม่ไหวแล้วต้องการโปรมาก
อย่ามึงเจอมันที่ไหนมึงกระทืบแม่งทุกที่อ่ะที่เจอ
อะไรเตะได้ป่ะขอเตะได้
แล้วก็แล้วมึงก็เอาไปฟ้องสภานะ ภาพเรื่องไปฟ้องสภานะรู้ป่ะ เออ
ว่าคุยกันดีๆดีกว่าพี่ผมไม่ได้ลุกเลยครับ
เด็กที่ฟ้องอ่ะไปฟ้องสภานะรู้ป่ะ
อยากได้มาล้วงกูนะเว้ย
ขอลุกก็คุยได้ไหมครับ
เตะเลย
ฮัลโหลน้องน้องน้องอยากได้มาล้วงในกระเป๋าพี่ครับเดชเชียร์พี่มีเยอะ
เยอะ
ไอ้เหี้ย เอาฆ่าแม่งดิฆ่าแม่งเลยเหี้ยเนี่ยไอ้หลุยอ่ะ ฆ่าเลยมันชอบล้อหลอกอยู่แล้วเมื่อกี้มันก็ต่อยฆ่าเลย
มา
เออ ล้อหลอกแล้วไปฟ้องสภานะรู้ปะ
ไอ้เหี้ยนี่อยากได้เลสชีจับมันจนจังวะไอ้เหี้ย
ผมก็เสียครับ เอาจริงเอาไว้กูไม่ได้วุ่นวายอะไรกับพวกมึงมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วเออกูก็เล่นของกูเฉยๆงัดบ้าน มึงก็ขออยากได้มากมึงก็ขอดิครับทำไมแกงโจรเขาถึงได้อ่ะเขาวางตัวเป็น แต่มึงวางตัวไม่เป็นไงมึงไม่รู้จุดยืนไงครับแล้วมาทำ กฎสภาไม่มีครับ ไม่มีเหี้ยอะไรครับก็กูไม่ให้อ่ะครับ อยากได้ก็หน่อยคานมาดิคานมาหาไปกลับตีกว่าขอบ้านกูอ่ะ ไอ้เหี้ย
ไหวลุง
รู้เรื่อง
ลุงไม่โหดว่ะเปลี่ยนทรงผมแล้วลุงไม่โหด
เดี๋ยวก่อนเจอกูยาวๆเจอกูยาวๆ
ร้องดิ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 
มึงคิดว่าแบบกิจกรรมแม่งไม่สามารถอันนี้ได้หรอ อย่างกูก็จะทำทุกเรื่องให้ซื้อเรื่องพวกมึงได้อะ
ด้วย
ไปเด็กขึ้น
อยากได้ก็มาล้วงกูอ่ะ ไอ้โจเน่
อันนี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอันนี้
กระทืบแม่งดิ
หน้าคาสิโนหน้าคาสิโน
ไปดิ
รถฟรีรถฟรีรถแจก
ไปเก็ตในคันนี้ไม่ใช่เหรอที่ไม่ขับหนีเนี่ย ไปลงโชว์อ่ะ ใช่ปะ
เมาส์กูไม่ได้โหลดว่ะ
ไม่ต้องปล้นนะ
มาละ
บ้านมันไปหากันดูอะไรบ้างวะ
มีระเบิดไหม
เพิ่งแทงเมื่อกี้เองทำไมมีแมลงบินตอมแล้วครับ
ไปรีวิวล่างอะไรอย่างเงี้ย
แมลงโมไว้เต็มเลย
ข้างหน้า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 ไปเห็นปะตรงตรงตรงมา ป้าป้าแค่นี้แหละเอานี้เอานี้เอานี้ยิงนะยิงยิงยิง
โอ้โห เราบุญไม่ได้
มันตาม305
กระทืบแม่งต่ออยากได้นักอ่ะ
เป็นตัวบาร์ดิเป็นตัวบาร์ดิพี่
เฮ้ยมีป่ะ นี่
ใช่ใช่ รถแม่งโคตรหน้าบูดอ่ะ
ตัวบาร์ดิตัวบาร์ดิ
แม่งโกหกตอแหลจริงๆไอ้เหี้ยมันขี้โม้จังวะฮะ มันบอกกับกูว่าอยู่ดีมึงไปแทงมันไอ้เหี้ยทั้งที่มันเป็นคนสไลด์มึงออกก่อนใช่ไหมบอส
นี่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 
อยู่ได้เงินได้เงินฟรีได้เงินฟรีได้เงินฟรี
ไม่ได้พูดไม่ได้
อยากได้เหรอเลดคีอ่ะอยากได้ปะ
รู้เรื่อง
ไปฟ้องสภาด้วยนะรู้ปะ ความ
ไอ้พวกเบลล่างเนี่ย
รถแม่งหน้าบูจัดมึงโดยเฮีย
นู่นในแลนในแลนนี่ ขึ้นมาขึ้นมา
โง่ไอ้เหี้ย
นี่ไงเฟอร์ขาวเห็นป่ะเห็นป่ะ หลังรถเหลือง
ข้างหลังไงตรง
ขอเสนอให้เปลี่ยนชื่อจากแลนด์คาสิโนเป็นแลนด์แมลงโมนะครับ เหมาะกับแกงที่ยืนดีครับ
มีปากเหรอมึงไม่มีปากมีเสียงแล้วเหรอ ติดเงียบเหรอติดเมาส์เหรอไอ้สัตว์
เงียบทำเหี้ยอะไร
เมื่อกี้ยังเถียงฉัดฉัดฉัดอยู่
เงียบทำเหี้ยอะไร
ติดเมาส์เหรอมึง สวยสวยสวย สวย คือไม่ติดเมาส์ไง ติดเมาส์ไม่พอติดแอคเหรอติดแอคเหรอ
ฮัลโหลอันนี้เสียไม่ได้ปะ
ครับ
เสียไม่ได้ปะ
ครับพี่
อันนี้เสียไม่ได้เหรอ
ติดรถเข้ามาพี่
ใช่เลยมันไม่มีหรอกมันรู้จักกันพี่
ก็คือไม่อยู่เสียไม่ได้ใช่ปะ ฮัลโหลกูถามว่าไม่อยู่เสียไม่ได้หรอครับน้อง
ครับพี่ใช่ครับ
เออ มาอันนี้มายืนเฉยๆมายืนตัวตรงๆอ่ะมึงยืนดิ ยืนตัวตรงๆอ่ะเออโง่
ไม่เชื่อชิบหาย
คิดเยอะโคตรพลทหาร
โง่เปล่าวะ ต้องไป
เจอแบบนี้ไงอยู่ดีๆไม่ชอบไง ซ่อมรถก่อนได้ป่ะกูเห็นสภาพรถแล้วคือมันไม่น่าใช่รถประมูลอ่ะ อยากมีปัญหาเหรอเดี๋ยวกูจัดปัญหาให้อยู่เฉยๆไม่ชอบ
เรียบร้อยเจอพี่กูจัดทรง
เอาจริงนะไอ้เหี้ยอยู่กันมาเป็นอาทิตย์แม่งไม่มีปัญหาแต่นี่อยากมีปัญหาไงอยากได้นั่นอยากได้นี่ แล้วผมต้องทำมาหากินเหรอไอ้สัตว์ กูคุมมึงทุกอย่างเหรอ จริงไหมล่ะ บ้านเล็กมึงก็เอาไปสิ งั้นธนาคารใหญ่กูก็ไม่เล่นให้แล้ว จริงทงเล่นก็เล่นกันไปสิ แอร์ต่อบ้านกูก็พักให้แล้ว
ล้อหลอกขับรถล้อหลอกนะนี่เฮียเดี๋ยวดูมันล้อหลอกนะเนี่ย
พี่เกตพี่
ฮัลโหลครับ
เกตพี่
ว่าไงครับ
ยากันตันพี่ขายไหมยาวิ่งยาครับ